ชาวต่างชาติขอวีซ่าเข้าไทยต้องทำแบบออนไลน์หรือต้องไปสถานทูต ตอนนี้ส่วนใหญ่เขาจะบังคับให้ทำออนไลน์นะครับ น่าจะเกือบทุกประเทศแล้ว ก็คือขอผ่านเว็บไซต์ ไทยอีวีซ่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็ในช่อง GoNoGuide YouTube ของเรามีวิธีการอยู่ search คำว่าวิธีขอวีซ่าเข้าไทย อ่า ทีนี้เมื่อก่อนเราคนจะเข้าไทยจะขอวีซ่าก็ต้องไปสถานทูตใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือจะต้องทำออนไลน์ซะส่วนใหญ่ ฉะนั้นเราลองไปเลือกชื่อประเทศในไทย e-visa ดูก็จะรู้ว่าจะต้องมันจะได้หรือไม่ได้ ถ้าประเทศไหนเขาเลือกแล้วมันขึ้นมา ก็แสดงว่าจะต้องขอออนไลน์เท่านั้น ไม่มีการต้องไปสถานทูตแล้ว แต่ถ้าประเทศไหนขึ้นว่ามันทำไม่ได้หรืออะไรก็คือต้องไปสถานทูตเหมือนเดิม ซึ่งเป็นส่วนน้อยละทีนี้ ซึ่งตอนนี้คือคนที่มีปัญหาก็คือคนที่เคยขอที่สถานทูตแบบง่ายๆ แล้วตอนนี้ต้องมาขอออนไลน์ทำไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยคงต้องปรับตัว เพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์คือคนที่อยู่ไกล ประมาณว่าประเทศใหญ่มากเลยแต่มีสถานทูตไทยที่เมืองหลวงอย่างเดียวอะไรเงี้ยต้องถ่อมาที่เมืองหลวงเลยหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาก็จะสามารถทำออนไลน์ แล้วก็ไม่ต้องส่งไปรษณีย์อะไรเลยนะครับ ส่งอัปโหลดเอกสารไปทางออนไลน์แล้วเขาถ้าวีซ่าผ่านเขาก็จะส่งมาให้เราทางอีเมล แล้วก็ปริ้นอันนั้นไปเลย คือเป็น stickerless แล้วคือไม่มีสติกเกอร์ติดอยู่ในพาสปอร์ตอีกต่อไป